ฮีโร่คนนี้ผู้ช่วยเหลือเกษตรกรชาวเอธิโอเปียให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเมล็ดกาแฟ กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่คนทั้งโลกแทบจะขาดไม่ได้ ราคากาแฟต่อแก้วในท้องตลาดก็มีหลายราคาด้วยกัน ได้ตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อย แถมขึ้นไปหลักพันก็ยังมี แต่คุณรู้หรือไม่ กาแฟแก้วละเป็นร้อยที่เราดื่มกันเข้าไปนั้น เกษตรกรผู้อยู่เบื้องหลังเครื่องดื่มอันหอมละมุนเหล่านี้แทบไม่มีกำไรกลับสู่พวกเขาเลย เมื่อปี 2009 ฮิวจ์ แจ็คแมน นักแสดงชื่อดังเจ้าของบทวูล์ฟเวอรีนอันโด่งดัง ได้ลุกขึ้นจากเตียงนอนยามเช้าในแมนชั่นสุดหรูของเขาที่เมืองแมนฮัตตัน และเขาได้ลิ้มลองรสชาติกาแฟชั้นดีแก้วหนึ่ง แล้วเกิดนึกสงสัยว่า ใครกันนะที่อยู่เบื้องหลังกาแฟรสชาติยอดเยี่ยมแก้วนี้ และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถึงกับชวนภรรยาแพ็คกระเป๋าทันที เมื่อได้รู้ว่ากาแฟที่เขาดื่มมาจากประเทศเอธิโอเปีย ดินแดนต้นกำเนิดกาแฟที่แท้จริง โดยได้เดินทางไปเยือนประเทศเอธิโอเปีย ไปยังเมืองเยอร์กาเชฟ แหล่งปลูกกาแฟใหญ่แห่งหนึ่งของโลก และการเดินทางครั้งนี้เองที่ทำให้เขากับภรรยาได้รู้จักกับสหายใหม่ชาวเอธิโอเปีย ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟชื่อดูเคล หลังจากได้สนทนากันและใช้เวลาคลุกคลีกับครอบครัวของดูเคล เป็นเวลาร่วมสัปดาห์เพื่อสัมผัสโลกของกาแฟจากเกษตรกรผู้นี้ เริ่มตั้งแต่การเตรียมดิน หว่านเมล็ด และเก็บเกี่ยว รวมถึงการรับรู้ยอดขายอันน้อยนิด ดาราหนุ่มก็ได้เปิดโลกใหม่ และได้ทำความรู้จักกับโลกของกาแฟ และธุรกิจส่งออกกาแฟ จากปากของเกษตรกรท้องถิ่นตัวจริงตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวของดูเคลก็ไปอยู่ในใจของแจ็คแมนมาโดยตลอด ถึงขั้นทำให้เขาเข้าใจและเข้าถึงหัวอกของคนปลูกกาแฟ ว่าพวกเขาต้องเจอการเอาเปรียบอะไรบ้างในกระบวนการซื้อขายกาแฟ และเขาก็ได้เข้าใจสิ่งที่เขาสงสัยมาตลอดว่าทำไมร้านขายกาแฟจึงได้แต่รวยเอารวยเอา พวกที่ร่ำรวยคือร้านกาแฟและนายทุน ขณะที่เกษตรกรอย่างดูเคลกลับมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบากมากเหมือนเดิมหรือบางเวลาแย่ลงเรื่อยๆ ดูเคลต้องอาศัยความทรหดหลายๆชั่วโมงต่อวันในการเก็บเกี่ยวเมล็ดกาแฟจากฟาร์ม เพื่อนำเมล็ดกาแฟเหล่านั้นมาขายและเลี้ยงดูครอบครัว ไม่ใช่แค่ในบ้านเราเท่านั้นที่เกษตรกรมักโดนเอาเปรียบจากภาครัฐ พ่อค้าคนกลาง หรือโรงงานรับซื้อ เรื่องการกดราคาอีกฝั่งหนึ่งของโลก ดูเคลและกาแฟของเขาก็ถูกกระทำแบบนี้เช่นกัน เขาและครอบครัวไม่สามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เพราะปัญหาเรื่องนี้ อย่างที่ดูเคลเคยให้สัมภาษณ์ว่า แน่นอนละว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่คุณจะเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้ ผมเคยฝันนะว่าวันหนึ่งกาแฟจะช่วยทำให้ผมสามารถส่งลูกเรียนหนังสือในโรงเรียนได้ และเปิดร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้านให้กับภรรยาได้ เมื่อเห็นดังนั้น พอเดินทางกลับมาที่สหรัฐอเมริกา ฮิวจ์ แจ็คแมน ภรรยา และเดวิด สไตน์การ์ด เพื่อนสนิทของแจ็คแมน จึงเกิดไอเดียจัดตั้งบริษัทกาแฟขึ้นมา โดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า Laughing Man ซึ่งวัตถุประสงค์ในการทำธุรกิจของเขาครั้งนี้ ก็เพื่อหวังจะยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรเหล่านั้นให้ดีขึ้น มันไม่ใช่แค่ธุรกิจ เขาเล่นหนังแค่เรื่องเดียวก็สามารถมีเงินมากกว่าการทำร้านกาแฟทั้งชีวิต แต่นั่นเพราะเขาเล็งเห็นว่าคนที่สมควรมีความเป็นอยู่ที่ดีควรจะเป็นคนที่ผลิตเมล็ดกาแฟชั้นเยี่ยมด้วยเช่นกัน ไม่ใช่แค่พวกร้านกาแฟหรือนายทุน แจ็คแมนได้สร้างโมเดลธุรกิจที่จะเป็นต้นแบบให้เหล่าเกษตรกรในอนาคต โดยใช้หลักการสนับสนุนการค้าที่เป็นธรรมกับเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟโดยตรง ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางหัวใสคนใด ยิ่งไปกว่านั้น แจ็คแมนยังยกกำไรของเขาทั้งหมดให้มูลนิธิที่เป็นเหมือนสายพานช่วยสนับสนุนเหล่าเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ ภายใต้ชื่อ The Laughing Man Foundation อีกด้วย ในที่สุดความฝันของดูเคลก็เป็นจริง Laughing Man ร้านขายกาแฟของแจ็คแมนที่ใช้วัตถุดิบของดูเคลเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2011 มีทั้งหมด 2 สาขา ตั้งอยู่ในแมนฮัตตันทั้งคู่ แจ็คแมนและดูเคลร่วมกันออกแบบกาแฟ ออกมาทั้งหมด 4 แบบ 4 สไตล์ ตามรสนิยมของแต่ละคน ตัวกาแฟที่ขายดีที่สุดก็คือตัว Dukale's Blend กาแฟที่เหมาะสำหรับคนชอบดื่มกาแฟแบบเข้มๆ 11 ปีผ่านไป หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า และชีวิตความเป็นอยู่ของดูเคลดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนหรือไม่ คำตอบคือแน่นอน ปัจจุบันธุรกิจร้านกาแฟของแจ็คแมนช่วยสานฝันของดูเคลได้สำเร็จ หลังเม็ดเงินที่เป็นกำไรจากการขายของร้าน ค่อยๆทยอยคืนสู่ต้นกาแฟของดูเคลในเอธิโอเปีย และดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้สำเร็จตามที่เคยฝันเอาไว้แล้ว ความเป็นอยู่ของเกษตรกร ผู้ปลูกกาแฟที่เอธิโอเปียดีขึ้น โดยเป็นผลพวงมาจากยอดขายถล่มทลายของร้าน Laughing Man Cafe ที่อเมริกา ซึ่งเจ้าของร้านอย่างฮิวจ์แจ็คแมนลงทุนโปรโมทเอง โดยมีเพื่อนดาราและเซเลบมากมายมาอุดหนุนเต็มที่ พร้อมทั้งบริจาคเงินเข้ากองทุนเพื่อชาวเอธิโอเปีย ร้าน Laughing Man เปิดมาตั้งแต่ปี 2009 แต่น้อยคนที่จะรู้ ในฐานะนักแสดงเราคงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายกับผู้ชายคนนี้ แต่หากพูดถึงความเป็นคอกาแฟและความใจบุญ เขาคืออีกคนที่น่ายกย่อง แจ็คแมนเคยบอกไว้ว่า สิ่งที่เขารักมากที่สุดในชีวิตมี 3 อย่าง นั่นก็คือครอบครัว การแสดงและกาแฟ แม้ช่วงแรกเขาจะถูกปรามาสว่าก็แค่คนดังที่ใช้เศษเงินเปิดร้านกาแฟ คงไม่เอาจริงกับสิ่งนี้หรอก แต่ระยะเวลาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นี่คือธุรกิจที่เขาทำด้วยหัวใจ นอกจากนี้ นักแสดงหนุ่มยังเผยว่า สิ่งที่เขาเรียนรู้จากการเปิด Laughing Man ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นความประทับใจจากเรื่องราวดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต หากใครต้องการรับรู้เรื่องราวของฮิวจ์แจ็คแมนและดูเคลเพิ่มเติมในแบบสารคดี ก็สามารถไปรับชมเรื่องราวการก่อร่างสร้างธุรกิจเพื่อสังคม สร้างการซื้อขายที่เป็นธรรมของ Laughing Man Coffee ได้ในสารคดีที่สร้างจากชีวิตจริง การลงพื้นที่จริงในประเทศเอธิโอเปียของแจ็คแมนในเรื่อง Dukale's Dream โดยได้จอร์จ ลอสไตน์เป็นผู้กำกับ โดยใครที่สนใจกาแฟและเรื่องราวของเขา สามารถเข้าไปชมรายละเอียด ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย ผมจะเอาลิงก์ไปใส่ไว้ให้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้รู้ก่อนใคร วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ